สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็น MC ในวันนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยกันหรือยัง
ยังค่ะ
แต่หน้าทุกคนยังสดชื่นนะ
เทถ้าทุกคนอยากน่าสดชื่นกว่านี้แวะมาชมที่บูธของพวกเราได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของเราอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ วันนี้พวกเรามีสินค้ามานำเสนอค่ะ
คืออะไรคะพี่เฟิร์น
นี่เลยค่ะเจเล่บิวตี้อร่อยสดชื่นอยู่ในซองเดียวกันค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ อิ่มท้องคลายหิวแล้วก็มีแคลอรี่ต่ำ มีวิตามินซีต่างๆ ช่วยบำรุงผิวด้วยค่ะ
โอ้น่าสนใจนะคะเนี่ย แล้วมีกี่รสชาติกันคะ
เจลลี่บิวตี้ของเรามีถึง 6 รสชาติเลยค่ะ และวันนี้เรามีมาให้ชิม 2 รสชาติค่ะ คือรสสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นค่ะ
โอ้ มีใครสนใจไหมคะ
ค่ะนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ลองชิมดูนะคะอาจารย์สดชื่นแน่นอนค่ะ
อยากได้สีม่วง
บำรุงผิวด้วยนะคะค่ะ
แล้วสินค้าของเราเนี่ยมีวางขายที่ไหนบ้างคะ
มีตั้งแต่ CJ โลตัสแมคโครแล้วก็เซเว่นแล้วก็ร้านค้าชำทั่วไปเลยค่ะ
โอ้สะดวกนะคะ ถ้าทุกคนสนใจสามารถไปซื้อได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า วันนี้มีโปรอะไรหรือเปล่า
อุ้ยมีโปรเด็ดๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีแน่นอน โปรของเราคือวันนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 ให้คุณลูกค้าเฉพาะหน้าบูธวันนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ทางทีมงานของพวกเรามีเกมสนุกๆมาให้เล่นด้วยนะคะ
โอ้เกมอะไรกันเนี่ย
อุ้ยยังไม่บอกค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวส่งต่อเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ วันนี้เรามีเกมมาให้ร่วมสนุกกันค่ะ
โดยเกมนี้นะคะจะแบ่งเป็นสองทีม
คนเหนือ คนเหนือเจ้า
โดยเกมนี้จะแบ่งเป็นสองทีมนะคะ ทีมหนึ่งจะมีผู้เล่นสองคน โดยให้ผู้เล่นทายคำในมือถือค่ะ ถ้าผู้เล่นทายคำได้ถูกต้องภายในเวลา 60 วินาที ใครทายได้เยอะที่สุด ผู้เล่นคนนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ
เราจะหาผู้เล่นที่ชนะสองทีมนะคะ เพื่อมาแข่งอีกเกมหนึ่งค่ะ
ถ้าทุกคนรู้กติกาขอเชิญทุกคนเข้ามาร่วมสนุกในเกมนี้ได้เลยค่ะ
มีใครอยากร่วมกิจกรรมบ้างคะ เชิญออกมาสี่คนได้เลยค่ะ
ไปเชื่อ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 ไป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  อ้าย ไปไปช่วยไป
คนเดียวค่ะ
ไปนี่นี่นี่นะ
ไปคนเดียวจะ
ไปได้ไปได้
มาโว้ไปที่มา
นี่นี่
ไปแทบไปบุกไป โดยโดยโดย คนเหนือด้วย
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ด้วย
ไป เออ
คู่ไหนจะเริ่มก่อนดีคะ
จับคู่ก็ได้เลยค่ะ
เจ็บก่อนว่าเจ็บมาเล่นเก่งกับเกม
กลุ่มหนึ่ง
ยิง
จะอีกรอบไหม
เกมแม่คำเนี่ย
ใครจะเริ่มก่อน
เกมไม่ไหว
กลุ่มหนึ่งจะแก้ตัวไหม
เจ็บ
จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เออ
ให้เสร็จไปเลย
อีกคนหนึ่งทายโดยที่มีเสียงออกมาและการ
จะได้เพิ่มคะแนน
ให้ทำท่าทางโอเค
จะแก้ตัวอีกรอบไหมเผื่อจะได้คะแนน
ใครที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะในรอบแรกนะคะ
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
มีหมวดไหมคะมีหมวดไหมคะหรือว่า
มีค่ะเป็นหมวด
ซ้อมให้ดีนะ
สิ่งของนะคะ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนคะ
โอเคเริ่ม
เชิญค่ะ
เฮ้ยพูดไม่ได้นี่
หูฟัง
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยหก
แหนบ
เฮ้ย เฮ้ย
จับผมตอบแนบ จับผมตอบแนบ
รีโมท
รีโมท
ผ่านเร็วหน่อย
นี่
เล็บ
เอ้ย
โทรศัพท์
เป็นกำ
มือโทรศัพท์มือถือ
กำไรข้อมือ
คือรู้ในใจอะ
เจ็บบายมันวิ่งวิ่ง
หมดเวลาแล้ว
ได้กี่คะแนนนะคะ
อันนั้นใบหรือยุงบินในวิ่ง
ตัวที่อะไรวะเล็บวะ
สลับค่ะ
เดี๋ยวนะ
สลับอีกคนค่ะ
เล่นคนละต้องหรอโอเคได้ได้ ยากแล้วทีนี้
แต่ว่าเจ็บพูดมึงพูดแต่มึงบายยืนเฉยๆเนี่ยเจ็บมันดูเลยกับก็บางที
เดี๋ยวเกี่ยวเรียนเราอะ
สักครู่นะคะ
มันขึ้นแล้วถึงควรเก๋เข้ามาเลยแหละครับขอด้วยอ๋อพี่น้ำอ้อยอ๋อพี่น้ำอ้อย
อะไรนะคะ
พี่เขาขยันเรียนไปมึงไป ไปนอน
เจ็บบายนะเจ็บนะ มีตาบอดติด
เจ๊วายเจ๊ตัวไม่
หมวดต่อไปเป็นหมวดผลไม้นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
ประชาเออทำนะ
ก็ถูกลงนะ
คุณไม่พูดก็ว่าจังคุณนี่เราไม่พูดเลย
ว่ายังไง ไอ้ได้แล้วได้
พูดได้พูดได้
พูดได้แล้วก็ มีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็เนื้อใหญ่ๆรสชาติเปรี้ยว
แตงโม
เลมอน
ไม่ใช่
เต็มพูดมา
เปรี้ยวเคี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ส้มโอ
ใช่ ฟ้าอะไรนะคะ
เอ้ย
ฟ้า
ก็เรา
เล็กๆลูกซี่ ม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงิน
บลูเบอร์รี่
ใช่ รู้กัน ข้ามข้ามข้าม
พูดได้พูดได้
มันพูดแล้วมันออกเลยอ่ะ ติด หมดเวลา
นี่บอกว่ามินเนี่ยน
โลกลุง
ได้2 คะแนน
สองคะแนนนะคะ
หมดแล้วโอ้ยหมดแล้วก่อนหมดแล้ว
ต่อไป
โอ้ย
สายหมดหมดหมดเล็กสายมืออย่างเดียวผมก็ต้องพูดได้
เปิดลูกลุงปีอะไรที่อยู่ใช่
เดี๋ยวเราบอกว่ากล้วยเหรอ
ผู้แรกผู้ชนะคือว่านะคะ
แบบนี้
วัน
โอ้ยเหมือนน่าจะเปิดหน้าล่ะ เหมือนน่าจะเปิดหน้า
ไอ้จินจินกูตับผม
น่ารักไหม
ฮะ
เป็น
เอา
ค่ะ
เมา เป็นน้องเมา
ช่วยได้ไหม
กูรัก
อะไรอ่ะตัว
ตัวจับคนตาย
ตัวรักมือถือ
กวนตาย
เราคนตาย
ละตัวรักเลยได้ปะ เดี๋ยวมันตำราไป
ไปแล้วเวลาไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อ
ไป
พวกมันพวกมันนะพวกมัน
ครับผม โอ้กางเกง
เก่งหนูครับ
มีฟ้าเนี่ย
มาอยู่พัน
วิทยุ
แล้วก็ตาย
วิทยุ
ลิกกระดิก
เดี๋ยวอยากปักเดี๋ยว
มันลิบมัน
ครับตัวครับ
ได้5 คะแนนนะคะ
วิทยุ
วิทยุ
นี่แต่ว่านี่เซ็ตบายเก่งจริงๆเลยอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยดูเพื่อนผมนี่เป็น เรียนการละครมาละครเวทีเมื่อก่อน เป็นไม่มา ตอนนี้ยังไม่เหมือนเดิม
พูดไม่เดี๋ยวคุณต้อง
แต่มันทำ
ในบ้าน
แต่มันทำตาเก่งเดี๋ยว
ตัวกิน
โอ้ยนั่นเห็นไหม
นั่นเป็น
เดี๋ยวเป็นนิ่งๆนะ
ที่เป็นรถดำน้ำมัน
เรียน
ทุเรียน
จะมันเก่งกันมาก อันยกครับ
ภาษามือมาเลยนี่
อันไม่ออกครับ
แล้วก็จะเป็นที่ต้อง
ทำไมมูนี่กินไม่ได้ใจเหมือนกันเลยที่มัน
นั่นแหละตามนั้น
ส้มเขียวหวาน
ไม่ใช่ที่น้ำมันว่าเนี่ยต้มเลย มีที่มันดิ้นมันเจ็บไป
น้ำผึ้ง
ใจเจ็บ
ส้มแผ่นน้ำผึ้ง
เออ ที่ไหนที่ต้มมันเดินไปกู
ส้ม
เออลงมา ลงลงลง ตั้ง
มูนี่ต้องกินจุดภาษาอังกฤษมันจะมันเอาแต่ภาษาอังกฤษ
เออที่เรื่องกล้วย
กล้วยน้ำว้า
กล้วยนี่
กล้วยกล้วยกล้วยหอม
หมดเวลาค่ะ ได้4 คะแนนนะคะ
ไปทุก
ผู้ชนะคือคุณเทปและคุณวาดนะคะ
คุณได้เริ่มที่เลย ไม่
อ๋อ
มาแข่งกับเชฟเหรอ
เดี๋ยวผู้ชนะมาแข่งอีกเกมหนึ่งค่ะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยว ผู้แพ้รับของรางวัลสักครู่นะคะ
เล่นไอ้นี่
ใช่แล้วค่ะมีเกมนะคะ
อีกเกมเป็นเกม
ใช่วะ
ตายละเป็นเกมทอยลูกเต๋าหยิบไม้นะคะ
ก็เลยก่อนนะ
ให้เป่ายิงฉุบกันก่อนก็ได้ค่ะ
ก่อน ก่อนกระดาษหนึ่งสอง หลบละ สอง
หยิบไม้สองอันค่ะ
ใช้มือเดียวนะคะ
หยิบอันไหนก็ได้ค่ะ
ใครตำรวจเพนะคะ
สาม
หกก็คือแพ้ค่ะ
ใช่ก็คือ อ๋อแต่ถ้าลงก็คือ
5 อันค่ะ
คนละหกกระตั้ง
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ผมดูไปเล่นบล็อกเด้งนี่ผมแค่ ไม่ได้ตั้งตังค์
ดึงมาได้ไหม
หก หยิบยังไงวะเนี่ย
หยิบอย่าให้ตกนะคะ
แค่มือเดียวเหรอ
มือเดียวค่ะ
แต่จริงเนี่ย
จะล้มแล้ว
ใจเย็นๆนะคะ
เดี๋ยวที่จะหน่อยชั่วโมงนึงไปหวังยังไม่ได้ของชั่วโมงไปวัน
ไหนเว้ยอันหนึ่งเลยว่านี่กุ๊ก
อันเดียวก็จิบหลักแล้ว
เยอะกูไม่ปืนอย่างนี้ กูปืนได้ไหม
ระวังล้มนะคะ
เดี๋ยวไปโย
เดียวนะอีกสามอัน
เออคุณเอาขึ้นมาดูเลย
ไอ้เรื่องนี้มันไปโย กูก็หนุ่มตลกเลย ก็ไม่
แทบจริงแทบนี้มารู้แต่มันเริ่มเด็กๆมันกินไหม เด็กก็นั้นเพื่อนมันจะโลกมาเนี่ยตั้งมันทอดเตียนเตียน
อย่าดิ อย่าดิ
ไอ้จริงแล้ว
ในก้อนนั้น ไม่ใจเป็นแบบนี้
แล้วก็นั้นมันไปเอาทุกเปอร์เซ็นต์นั้นที่เขาตั้งความฝันของคุณได้เลยครับที่กันได้บอกผมอยากเข้าเรียนราชภัฏกับติ้งกันนี่ทอดทิ้ง
อีกอันนึงค่ะ
ไอ้ต้นไม้เนี่ย
ได้ทุนจากทุกเปอร์เซ็นต์มาวันนี้
แต่มันมีตัก
ทุกเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันมีตักชาปะเนี่ยในก้อนนั้นในก้อนมันเป็น
ไอ้
มัน
คาดูโซ่
มันจะโต้ได้มัน
คาดูโซ่คาดูโซ่กับแทบมีใครเก่งกว่าสมัยนั้น
ไม่ได้ถึงแทบแต่ว่าแทบเกินก่อน
รายการเล่นเลย
นั่นแหละคิดเลยใช้เวลาเพียง
คาดูโซ่ทุกเปอร์เซ็นต์นั่นคือนวลเลยใช่ป่ะ
ใช้เวลาเพียงที่วีกินเลย แล้วใครมันที่เล่นด้วยหรอเพื่อน
เดี๋ยวคันคาดูโซ่
เราคิดเลย
โอ้โหคาดูโซ่
มันไม่ใช่หนมนะคะ
พูดว่าคาดูโซ่แล้วนี่เหลือเชื่อ คาดูโซ่ไม่ถึงครึ่งจริงเหรอ
ไม่ดีเลย
นี่มันอัจฉริยะชัดๆโทษที่มดอันเดียวติดนึก
เอเบอร์ไหววันได้เล่นมั้ง
ไอ้แทบเพื่อนเล่นกันแทบ
แทบสู้ๆนะ
แทบเพื่อนเล่นกัน
จริงจริง
โทษมันดูเลย
โอ้ยได้ดึง
จริงพี่ใหญ่คนนี้
อุ้ย
พูดตอนออกทุกเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ได้ค่ะ
ไปแล้วแหละ เคนะใช่ไหม
ไอ้ที่มันเป็นเกมตอนเช้าๆที่วิ่งผ่านในบนยางอะที่ใครวิ่งไม่ผ่านก็พัดน้ำอะ
เดี๋ยวไก่นะเดี๋ยวติดต่อรายการทุกเปอร์เซ็นต์นะ
ช่องเก้าช่องเก้าใช่ไหม
ไปดูเลยมา
จูบไหม
ช่องเก้าหัวเช้าไหม
ซุปเปอร์เทนนี่กู
อันนั้น
อ่า
ได้ผู้แพ้และผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาเลย
มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ
ไม่ใช่ช่องเก้าหัวเช้าเลยช่องเก้าหัวเช้าผมเลยเป็นซุปเปอร์จิ๋วนี่
ตอนแรก
ผมเลยไม่ค่อยเบื่อซุปเปอร์เทน
ตอนแรกมึงต้องปักคุณจะเล่นวันนี้
สมบูรณ์นะสมบูรณ์เรื่องนี้
รางวัลปลอบใจนะคะ
รางวัลได้หมอนะคะ ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมกันค่ะขอบคุณค่ะ
ช่องเก้าหัวเช้า
มีใครอยากเล่นอีกไหมคะ
ซุปเปอร์จิ๋ว
ขออีกสักสองคนค่ะ
สองคนสองคนเสื้อหมดไม่
เสื้อ
ถ้าไม่มีขอมอบหน้าที่ต่อให้ MC เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเกมของพวกเราสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับ
เหนื่อยกันหรือยัง
ยังค่ะ
อ๋อแต่ว่าเวลาของเรา
หมดแล้วค่ะ
เรามาทวนโปรโมชั่นอีกสักครั้งไหมคะพี่เฟิร์น
ได้ค่ะ
โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้และหน้าบูธของเราเท่านั้นนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 เฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะ
ใครสนใจแวะมาซื้อกันได้นะคะ
และสินค้าของพวกเรา และพวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ